สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์จะพามาแนะนำในส่วนของรถ Mitsubishi Pajero Sport สำหรับการขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ของคันนี้นะคะ ในการขับบนถนนจริงนะคะ ตอนนี้ขณะฝนตกเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของโหมดขับสอง ซึ่งขับสองเนี่ยค่ะจะเป็นโหมดปกติที่ส่งกำลังล้อคู่หลังนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโหมดนี้นะคะจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ให้อัตราเร่งที่ดีนะคะสำหรับตัวนี้ ต่อไปในโหมดของขับสี่นะคะ สามารถเข้าได้เลย ความเร็วไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ ในโหมดขับสี่ตัวนี้จะเหมาะกับถนนบ้านเรามากเลย เพราะว่าในส่วนของภาคใต้บ้านเราฝนจะตกบ่อยนะคะ ตัวนี้จะทำให้ถนนรถยึดเกาะถนนได้ดี แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นแบบ full time นะคะ ซึ่งทำให้เรามั่นใจในการขับรถมากยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะพาลูกค้าไปทดลองขับในโหมดของ สี่ เอช แอล Plus นะคะ ซึ่งโหมดตัวนี้นะคะ เราจะใช้งานในส่วนของตัวนี้เพื่อผ่านถนนที่ทุรกันดารมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้รถจอดหยุดนิ่งนะคะ แล้วก็เราสามารถหมุน กดนะคะ เข้าไปใช้งานตัวนี้ได้เลย ตอนนี้นะคะเราจะพาลูกค้ามาพบกับการใช้งานจริงบนถนนที่ทุรกันดารนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในโหมดของ สี่ แอล แอล ซี Plus นะคะ ซึ่งโหมดนี้อาจจะเป็นการใช้งานบนถนนที่ทุรกันดารมากๆ มีหินเนินสลาบหรือลาดชันมากๆนะคะ เราจะพาลูกค้ามาให้เห็นเลยว่าเวลาที่เราเข้าโหมดนี้ เราจะทำให้ลูกค้าผ่านเส้นทางที่ทุรกันดารมากๆ ผ่านไปได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ ในส่วนของ Pajero Sport ตัวนี้นะคะ ขอแนะนำสำหรับลูกค้าที่ต้องใช้งานจริง อันนี้เป็นแค่การทดสอบเบื้องต้น เพื่อให้ลูกค้าเห็นนะคะว่าการใช้งานของเรานะคะ มีคุณภาพเหมาะสำหรับการใช้งานทุกสภาพถนนนะคะ รถของเราตัวนี้มีรถทดลองขับให้ลูกค้าอยู่ที่โชว์รูมมิตซูบิชิชุมพรสาขาของเรานะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาพบกับ มิตซูชุมพรนะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายทุกท่านพร้อมบริการและดูแลลูกค้าทั้งก่อนและหลังการขายนะคะ เรียนเชิญลูกค้าทุกท่านทุกครอบครัวนะคะ ที่มิตซูชุมพรของเรานะคะ หรือติดต่อได้ที่นี่นะคะ